ประเทศไทยและอินโดนีเซียตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในสมัยโบราณเป็นเมืองที่อยู่ในเส้นทางการค้าจากอินเดียไปจีน เป็นดินแดนที่ได้รับอิทธิพลอารยธรรมอินเดียเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมพื้นเมืองอย่างแน่นแฟ้น มีรูปแบบการปกครอง ชีวิตความเป็นอยู่ ตลอดจนภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ไม่แตกต่างกันมากนัก ในสมัยที่การค้าทางทะเลใช้เรือใบ ต้องอาศัยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือควบคุมการเดินเรือ พ่อค้าต้องหาแหล่งพักอาศัยในคาบสมุทรมาลายาเป็นเวลาหลายเดือน จึงต้องแสวงหาหรือตั้งสถานีการค้า ก่อให้เกิดเมืองท่าตามชายฝั่งทะเลหลายเมือง ซึ่งพัฒนาต่อมาเป็นอาณาจักรต่างๆ ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ศาสนาพุทธเข้ามามีอิทธิพลและรุ่งเรืองมากในอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งปรากฏร่องรอยให้เห็นในดินแดนเกาะสุมาตราทางตะวันตกของเกาะชวา ตลอดจนดินแดนแหลมมาลายู เชื่อว่าแผ่เข้ามาถึงชายาทางตอนใต้ของประเทศไทย อาณาจักรศรีวิชัยมีอำนาจทางการค้าและการเดินเรือควบคุมช่องแคบมะละกา และเส้นทางเดินเรือระหว่างอินเดีย จีน นอกจากนั้นยังเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาที่สำคัญ ดังจะเห็นหลักฐานได้จากบูโรพุทโธ ซึ่งตั้งอยู่ในชวาภาคกลาง สันนิษฐานว่ากษัตริย์ราชวงศ์ไสเลนผู้นับถือศาสนาพุทธเป็นผู้สร้าง อาณาจักรศรีวิชัยรุ่งเรืองจนประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 อาณาจักรมัชปาหิตทางตะวันออกของชวา ซึ่งนับถือศาสนาฮินดู มีชัยชนะเหนืออาณาจักรศรีวิชัย สามารถขยายอิทธิพลไปอย่างกว้างขวาง ครอบคลุมชวา บาหลี มาดูรา สุมาตรา กาลิมันตัน สุลาเวสี โมลุกะ ครั้นถึงพุทธศตวรรษที่ 21 ศาสนาอิสลามเข้ามามีอิทธิพลแทนที่ ทำให้ศาสนาฮินดูและพุทธศาสนาเสื่อมลงจนหายไปจากชวา คงหลงเหลือและผสมผสานกับความเชื่อพื้นบ้านอยู่ในเกาะบาหลี ในระยะนี้เอง ชาวยุโรปตะวันตกเริ่มเข้ามาในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาติแรกคือโปรตุเกสเข้ามามีบทบาทควบคุมการค้าเครื่องเทศและเผยแพร่คริสตศาสนา เมื่อโปรตุเกสตีเมืองมะละกาได้ในพุทธศักราช 2054 ได้ใช้มะละกาเป็นศูนย์กลางการค้า มะละกาเป็นท่าเรือใหญ่อยู่จนพุทธศตวรรษที่ 22 เมื่อฮอลันดาเข้ามามีอำนาจแทนที่โปรตุเกสและตั้งศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่จาการ์ตา ซึ่งขณะนั้นเรียกว่าปัตตาเวีย และอยู่ครอบครองอินโดนีเซียต่อมาราว 350 ปี จนประกาศเอกราชในพุทธศักราช 2488 ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียตั้งแต่อดีตเป็นไปในรูปการค้า มีการติดต่อค้าขายซึ่งกันและกัน ดังจะเห็นได้จากจดหมายเหตุของบาทหลวงฝรั่งเศสในปลายสมัยอยุธยาบันทึกว่า พวกฮอลันดาและพวกอังกฤษถือว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่สำคัญสำหรับการค้าขายอย่างยิ่ง ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ปรากฏในคำให้การจินกัก ซึ่งรับเดินเรือสำเภาให้พระยาสวัสดิวารีไปค้าขายที่บาหลี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เล่าสภาพบ้านเมือง ขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนสินค้าและการค้าขายในเกาะบาหลีไว้ค่อนข้างละเอียด ในด้านวัฒนธรรมและวรรณกรรม สมัยอยุธยาตอนปลาย รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ มีการรับวรรณคดี เรื่องอิเหนา ซึ่งเป็นเรื่องราวในพงศาวดารชวา นำมาแต่งเป็นบทละครไทย แพร่หลายเป็นที่นิยมมาก โดยเฉพาะในราชสำนัก จนสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องอิเหนาทุกพระองค์ แต่บทที่ได้รับยกย่องว่าไพเราะที่สุด คือบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ไทยและอินโดนีเซียมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เสด็จประพาสชวาถึง2 ครั้ง พระราชดำริที่จะเสด็จประพาสชวามีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงเห็นว่าการงานในเมืองไทยที่นิยมตามแบบแผนจีนมาแต่ก่อนนั้นพ้นสมัยเสียแล้ว สมควรที่จะศึกษาแบบแผนของฝรั่งตะวันตก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชทูตไปยุโรปถึง2 ครั้ง แม้พระองค์เองก็ทรงพระราชดำริที่จะเสด็จสิงคโปร์ แต่เสด็จสวรรคตเสียก่อน ครั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ทรงมีสมเด็จพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ระหว่างนั้นทรงพระราชดำริว่า ทางที่ดีที่สุดสมควรจะเสด็จไปทอดพระเนตรเมืองต่างประเทศที่มีระเบียบแบบแผนวิธีการปกครองอันทันสมัย จะได้เป็นประโยชน์เมื่อมีพระราชอำนาจเต็ม พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้เสด็จประพาสยุโรป แต่การไม่สะดวกจึงตกลงพระทัยจะเสด็จสิงคโปร์และชวา ซึ่งใช้ระเบียบแบบแผนการปกครองของอังกฤษและฮอลันดา อันนับว่าทันสมัยมากในเวลานั้น พระองค์ทรงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากรัฐบาลฮอลันดาในชวา ทรงมีโอกาสทอดพระเนตรกิจการบ้านเมืองด้านต่างๆอย่างกว้างขวาง การเสด็จครั้งนั้นเป็นต้นเค้าให้มีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าหลายประการ เมื่อทรงมีพระราชอำนาจเต็มได้เสด็จประพาสชวาอีกครั้งในพุทธศักราช 2439 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันก็ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินยังประเทศอินโดนีเซียเพื่อเชื่อมสัมพันธภาพอันดี ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและอินโดนีเซียยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น เมื่อทั้งสองประเทศร่วมกับประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ ก่อตั้งองค์การร่วมมือส่วนภูมิภาคอาเซียน ซึ่งมีชื่อเต็มว่า Association of Southeast ASEAN Nations เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ซึ่งต่อมาบรูไนได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกภาพด้วยในพุทธศักราช 2527 ต่างสนับสนุนความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมของดินแดนแถบนี้ โดยพยายามขจัดการขัดแย้งของมวลสมาชิกให้หมดไป ในด้านพุทธศาสนา ชาวพุทธในอินโดนีเซียซึ่งมีอยู่ไม่มากนัก พยายามฟื้นฟูศาสนาพุทธขึ้นมาใหม่ ได้มีความสัมพันธ์เป็นอย่างดีกับคณะสงฆ์ไทย กล่าวคือ ในพุทธศักราช 2511 คณะสงฆ์ไทยนำโดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ซึ่งขณะนั้นเป็นที่พระศาสนโสภณ ได้เดินทางไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในอินโดนีเซีย โดยการส่งคณะพระธรรมทูตเพื่อปฏิบัติศาสนกิจ ทำให้มีชาวอินโดนีเซียบวชเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนามากขึ้นในพุทธศักราช 2513 สมเด็จพระญาณสังวรรับอาราธนาไปให้การบรรพชาอุปสมบทกุลบุตรณประเทศอินโดนีเซีย นับเป็นกำเนิดพระสงฆ์ธรรมยุติกานิกายในอินโดนีเซียเป็นครั้งแรก มีการจัดตั้งพุทธสมาคมแห่งอินโดนีเซียและสาขาทั่วประเทศ สร้างวัดพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท2วัด คือวัดธรรมปฏิปารามที่เมืองมาลังในชวาภาคกลาง และวัดพรหมวิหารที่เมืองสิงหราชาเกาะบาหลี ไทยและอินโดนีเซียจึงมีความสัมพันธ์กระชับแน่นแฟ้นขึ้นเป็นลำดับตราบจนทุกวันนี้